เลสเตอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากไหนครับ
อ๋อมาจากนางรองครับ
โอ้ มาบ่อยไหมครับ
โอ้มาวันไหนแมตช์ไหนว่างก็มาครับผม
ดีมากครับวันนี้คิดว่ายังไงครับ
วันนี้คิดว่าคือวันนี้ดูฟอร์มนักเตะใหม่ด้วยครับกองหลังครับผม
นักเตะใหม่ชื่ออะไรครับ
ใหม่ชื่อดาวิดนี่แหละครับ
โอเค
ไม่ใช่ติดนี่แล้ว ไม่ใช่ติดพี่แล้วนี่ ติดพี่ตลอดเลยนะ
ยูโร
สวัสดีค่ะ
เร็วครับปากกา
ยืมปากกานะยืมปากกานะ ยืมปากกานะ
ไม่มีครับ
มันเมียนมันเมียน
ยืมปากกานะ ยืมปากกา Thank you. Thank you.
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
Thank you.
อูโน่พูดไทยหน่อย
<laughs> Thank you. Good game, good game.